ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับศาสตร์นะครับของการพยากรณ์นะครับตามหลัก โหราศาสตร์นะครับและก็หัตถศาสตร์นะครับซึ่งวันนี้ จะพาทุกท่านนะครับมาดูสัญลักษณ์นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับสี่เหลี่ยมนะครับที่อยู่ตรงบริเวณนะครับ เนินต่างๆนะครับไล่จากเนินในส่วนของ เนินพฤหัสนะครับหรือใต้นิ้ว ชี้นะครับ เราก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของ ลักษณะ การพยากรณ์หรือทำนายนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับตรงบริเวณเส้น นะครับก็จะเป็นลักษณะเส้น บริเวณเนินเสานะครับ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับตรงบริเวณ เนินอาทิตย์นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับบริเวณ เนินพุธนะครับหรือใต้นิ้วก้อย ความหมายนะครับหรือลักษณะ นะครับเป็นยังไงนะครับเรา มาฟังนะครับทีละเนินกันนะครับ ในส่วนของสี่เหลี่ยมนะครับ ของแต่ละเนินนะครับ เนินแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของเนิน พฤหัสนะครับ ตามตำรับตำรานะครับเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับ ที่ขึ้นนะครับตรงบริเวณเนินพฤหัสนะครับตามตำราเขาบอกว่าจะมีบ้านนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครองนะครับ หรือเป็นลักษณะนะครับที่มี หลักฐานนะครับที่มั่นคงนะครับ ส่วนจุดที่สองนะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับในส่วนของเนินนะครับที่เขาเรียกว่า เนินเสานะครับ เนินเสาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนี่แหละนะครับลักษณะเนินเสานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับ เขาบอกว่าจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะครับ ไม่ตกงานนะครับลักษณะ ใครมีลักษณะนะครับลายมือลายเส้นนะครับ นะครับตรงบริเวณ ในส่วนของ สี่เหลี่ยมนะครับตรงบริเวณเนินเสานะครับ จะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือจะไม่ตกงานนะครับ ข้อที่สามนะครับ ไม่ถูกไล่ออกนะครับในงานนะครับข้อที่สี่นะครับ เขาบอกว่าจะจะไม่ได้ถูกนะครับ เสียบตำแหน่งนะครับ ข้อต่อมานะครับเขาบอกว่าจะเป็นบุคคลที่มีความสำเร็จในชีวิตนะครับ เรื่องของการงานการเงินนะครับและก็มีความมั่นคง มีหลักฐานนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับตรงบริเวณเนิน เสานะครับ ทีนี้มาดูสี่เหลี่ยมนะครับ ในลักษณะของเนินอาทิตย์นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ตรงเนินอาทิตย์นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเกียรติยศนะครับ ชื่อเสียงนะครับ จะได้รับนะครับ เกียรติยศนะครับ ชื่อเสียงและเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นวงกว้างนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการถ้ามีคดีความนะครับ ก็จะชนะคดีนะครับ หรือข้อต่อมานะครับ จะไม่มีทางนะครับที่จะเสียเงินเสียทองนะครับ ลักษณะลายมือลายเส้นนะครับ คนที่มีสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงบริเวณเนินอาทิตย์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เนินพุธนะครับ สี่เหลี่ยมตรงเนินพุธก็จะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะครับ ใครมีสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงเนินเนินพุธเขาบอกว่าก็จะมีการคุ้มครองนะครับ คุ้มภัยนะครับ เรื่องของการงานนะครับ ด้านการงาน หรือเรื่องของธุรกิจนะครับ ก็จะดีนะครับ หรือเขาบอกว่าจะจะมีเงินนะครับ มีทองนะครับ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของธุรกิจนะครับ แล้วก็จะมีปัญญานะครับในการแก้ไขปัญหานะครับ เรื่องของการเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ดีๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนั่นแหละนะครับ ที่อยู่ตรงบริเวณเนินต่างๆนะครับ ไล่ตั้งแต่เนินแรกนะครับ เนินแรกก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเนินพฤหัสนะครับ มีบ้านนะครับเป็นของตัวเอง หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ มีหลักฐานที่มั่นคงนะครับ สรุปข้อที่สองครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ตรงเนินเสานะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับ มีหน้าที่การงานมั่นคงนะครับ ไม่ตกงาน ไม่ถูกไล่ออกนะครับ ไม่ถูก เขาเรียกอะไรนะ ไม่ ไม่ได้ถูกเสียบตำแหน่งนะครับ หรือการเรื่องของการงานจะก้าวหน้านะครับ มีความสำเร็จเรื่องของการงานการเงิน ความมั่นคง มีหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ลักษณะนะครับ ตรงเนินอาทิตย์นะครับ ก็จะเกี่ยวเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่มีเกียรติยศชื่อเสียงนะครับ ถ้ามีคดีความก็จะชนะคดีนะครับ หรือไม่เสียเงินเสียทองนะครับ ลักษณะนะครับ ก็จะตรงบริเวณเนินพุธนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองนะครับ ด้านของการทำธุรกิจนะครับ หรือจะมีเงินทองนะครับ ใช้ไม่ขาดมือนะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ หรือถ้ามีปัญหานะครับ ก็จะมีการแก้ไขปัญหานะครับ เป็นอย่างดีนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมดีๆนะครับ ที่อยู่ที่ในส่วนของเนินต่างๆในลายมือของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ